สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel นะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดกาอยู่ที่บ้านพ่อจำเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพามาตามต่อตัวเลขแนวทางอยู่บ้านพ่อจำมื้อนี้ก็คนหลายคึกคักนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็จะมีพิธีนะคะ ผู้เพิ่นมีโชคนะคะทางไก่เพิ่นจะมาล่ำถวายอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ปู่ผาขาวเฮามานี่สิพาถามคุณแม่คุณยายเรานั่งอยู่ข้างหน้าแอดนี่ละเราว่าเราถูกหวยหลาย เดี๋ยวพาถามตัวเลขแนวทางเล่านะคะ คุณยายจ๋าสวัสดีค่ะ คุณยายมาแต่บ้านไหนจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาแต่กุดจับค่ะ
มาแต่กุดจับ
คุณยายมาแต่กุดจับนะคะท่านผู้ชม
คุณยายมาหอดแต่เช้าเนาะจ้า
จ้ะ
เดี๋ยวติดตามเบิ่งตัวเลขโชคลาภกับคุณยายนะคะ
มื้อนี้คุณยายสิมาล่ำน้ำหมูบ่จ้า
บ่
บ่ล่ำ
บ่ละ
แต่ว่าคุณยายนี่โชคหมาน ถูกเลขบ่จ้า
บ่ถือกงวดว่าบ่ได้มา
งวดว่างหันบ่ได้มาบ่เห็น
จ้ะ
เอางวด ก่อนๆถือกอยู่บ่จ้า
บ่ได้ซื้อ
เอา
เลขดังเขามาเขาบ่ขาย
อ๋อบอกค่ะ คุณแม่จ๋างวดนี้คุณแม่ได้ไปจ้ามีในใจบ่
ได้มา08
ได้มา08บ่จ้า
จ้ะ
08ที่แม่ซื้อไว้ไปจ้า
บ่
โอ้ก็เงินนะ
เอา คุณแม่คือ เอา08ติจ้าคุณแม่บอกหนูไหมนะหนูสิจดไว้ เลขคุณแม่มาแต่
08 กุดจับ
กุดจับเนาะ
กุดจับบ่ค่ะคุณแม่
คือได้ยินข่าวว่าทางกุดจับเลขอันเนาะคุณยายตัวใดอันเนาะ
อัน
อันตัวใดจ้า
64 6446
กุดจับ
446
เอาเลขโอเลข6446ได้มาแต่ใส่จ้าแม่
เขามาแต่วัดกุดแห่กุดหน่อย
สวัสดีค่ะ
มาแต่วัดใดก็จ้า
วัดกุดแห่ว่าซั่น
โอ้ ได้มาแต่วัดกุดแฮ
บ้านสีนวล อ๋อมันมีเฮ็ดต้นเงินมาบ่ค่ะ
โอ้เอาเลข อีแม่นี่ได้มา เลขอันเนาะเลขอัน4664เนาะแม่เนาะ
นะคะเพิ่นได้เฮ็ดต้นเงินมานะคะนี่นะคะต้นเงิน ที่เพิ่นนำมามื้อนี้เนาะค่ะ
อีแม่ซื้อไว้แล้วไปจ้า4664
คุณยายนะคะ
บ่ซื้อ
เอาบ่ท่านซื้อเนาะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่มาจากไสเนาะค่ะ
มาแต่กุดจับ
มาจากกุดจับ
เอา
คุณแม่มากับไผค่ะ
ดึงนั่นมันสอให้
มากับเด็กน้อยซุมเขามาหมดก่อนนั่นซุมเขาถือ้
โอ มาน้ำหมู่เพิ่นที่เพิ่นถูกแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
เมื่องวดนี้เมื่อนี้คุณแม่ก็เลยมานำเพิ่น
จ้ะ
คุณแม่ถูกบ่จ้ะงวด
บ่ได้ถือบ่ถือ
บ่ได้ซื้อ งวดนี้ก็เลยมาน้ำเพิ่นสิซื้อเอาคักๆเลยแม่นบ่งวดนี้
แม่น
โอ้คุณ
คักๆแน่
แม่สิซื้อค่ะ คุณแม่มีตัวเลขอยู่ในใจบ่
บ่
<laughs> บ่มี บ่มักบ่หยังตัวใดเลยบ่ค่ะบ่มีตัวใด สิมาถาเอาน้ำปูบ่
ถ้าเอาน้ำปูไปเลย
สิมาถาน้ำปูไปเลย แล้วบัดนี้ ได้ยินข่าวมามีคนบอกว่าเลขทางกุดจับมีเลขอันแล้วว่าซั่นแม่นบ่แม่
สวัสดีค่ะเอาช่องไหนนี่
อัน 4664 นี่ล่ะ
ฮะ
4664เป็นเลขอัน
นี่ โอ้
อยู่ทางกุดจับนี่คนบ่ขายแล้วบ่จ้า
เอา
บ่เขาบ่ขายเลย
เขาบ่ขายเลยเอ้ามันเป็นเลขมาแต่ไสคุณแม่
จ้า
เขาว่าเลขมันจะกุดแห่
เลขมาแต่กุดแฮ แม่นบ่กุดแฮ เพิ่นว่าติเขาเจ้าไปเห็นบ่
เขาเจ้าไปตัว
โอ้เขาเจ้าไปเห็นเลข
ซื้อเป็นแล้ว64กับ49
ฮะ
นะบ่
64กับ49
เขาซื้อแต่ ต่องวดมาเลย
แต่คุณยายบ่ได้ไปมีแต่หมู่เพิ่นไปเพิ่นเลยเว้าสู่ฟัง วันนี้คุณยายเลยมาเว้าสู่ลูกสู่หลานฟังต่อเนาะ4664กุดจับนี่อั้นแล้วว่าซั่น
อืม
เฮ็ดจังได๋เฮาสิซื้อได้ล่ะคุณแม่บัดนี้ ยิ้มแล้วคุณแม่
บ่ ถ้าคุณจะ
อันในกัมพูชา
คุณแม่บ่ทันมีตัวเลขตัวอื่นติ64ซื้อ6446ซื้อบ่ได้เฮาหาตัวอื่นซื้อได้บ่แม่
มันเป็นหยังไล่อยู่ ฮะ
ได้
ตัวใดแม่
มันใส่จังไดนี่
ฉันจะคิดพอ
มันคือไวไล่นี่
บ่ทันได้คิดพ้อคือได้ยินว่าแม่ว่าเอิ้นคุณแม่เว้า0880
เออ0880เขาให้มาแต่ถังสี่ผลเมื่อวานเนี่ย
มาแต่ไสก็จ้า
ถังสี่ถังหา
เปิดได้ดีป่ะ
ผัง 4ผัง5 ผัง4ผัง 5มาแต่ทางใดเนาะคือ
เออว่าเปิดต้อง
คุณละทั้งบ้านยายเลยล่ะ
บ่เคย
ผู้ใดก็ถ้าแกล้งเจ้าเฮาด้วยกัน
ให้คือก็เส้นเขาว่า
โอ้ให้ถือคู่งวดสำหรับ0880บ่จ้า
ว่า
โอ้เอาพอยังแห้งขึ้นแล้ว
นี่ให้ 8008
ที่มา
อืม
ที่มา8008นะคะคุณยายแล้ว
เอา
โอ้ไปนั่น
ว่าเพิ่นให้ถือมาคู่งวด
ผมบ่ลง ก็สิบ่ลงนี่เห็นแม่รัดลงแล้ว ตอนเขาไปเบิ่งได้160,000บ่ลง
เราฝันเราจะไม่
หมดอารมณ์
เพิ่นฝันเลขฝันเพิ่น
เลยบ่ลง
ฝันได้ตัวเดียว
พอเถียงโทรมาเมื่อเช้านี่โอ้ยนาย
แคนๆเอาแคนๆเลยติ
ไม่รัดนายไม่รัดนายไม่รัดว่าซั่น
มันเชื่อนั้นอย่างดอก
ผมลงหาชั่วโมงนึงเขาได้ไปติ่งไปใส่อยู่เพิ่นลงมาคราวเดี๋ยวปึ๊ดๆตายไปเลย
รอฟัง นำเนาะแม่นบ่จ้ะรอฟังปูนะ
ถ้าเอาน้ำปู
มันสิมานายหยังเฝ้ามา
ตัว
น้ำปูสั่นคุณยายว่า
แม่ สิไปอยู่สิไปอยู่ว่าซั่นวันที่7ผมสิขึ้นว่าซั่น
คุณยายกินข้าวกินน้ำไปเนาะค่ะ
กินแล้ว
แล้วติ ก็ได้08นี่08คุณยายว่าเป็นเลขฝันเพิ่นพร้อมเป็นเลขที่เลขผังเพิ่นพร้อมอิหยังบ่ถือกมาคุงวดว่าซั่น0880ได้
ออก
08
08 จะกลับไปน้ำรถ
ออกกับพศเกิด
ถือมาทุกงวด
ถือเพิ่นว่าถือมาคุงวดว่าซั่น
83มันออกหลัง
ต้องรอให้แห้งคุณยายเราจังจะได้ยิน
อืม
สรุปแล้วตัวเลขคุณยาย
บ่ฝันหยัง
8338มันออกอายุเพิ่นไว้ออกปีพศเกิดเพิ่น
อืม
พศเพิ่น
อืม
บัดนี้
ออกพศ
มันออกพศบัดนี้เราว่ามันสิออกอายุเรา
ง วดก่อนนั่นมันออก
อายุเราเท่าไหร่นี่
พศของคุณยายบ่ค่ะ
คุณยายอายุเท่าไหร่
81มันออกอันพศเกิด
81 ป่ะค่ะ
คุณยายเกิดพศ
พศหยังค่ะ
83
83 อายุ81โอ้งวดที่ผ่านมา
83 ค่ะ
ออกพศเกิดของคุณยายเด้อค่ะ83 83นะคะ
83
อายุของคุณยาย 81 ปีเด้อค่ะ
อายุ 81ว่าซั่น 81ปี
ของหลาน
คนเริ่มมาหลายแล้วค่ะ
มันออก 38อายุ 83ปีโอ้พศ83
38 มันออกตกกลับ พศ83วันนี้ก็ระวังอายุเด้อค่ะ8118เนาะจ้ะ
อาจจะออกอายุคุณยายก็ได้เนาะ
เออพวกลูกหลาน
ลูกหลานสิ
มาเอา เขามา
เพิ่นมา
หาปู่
หาปู่ก็เลยได้โชคได้ลาภเนาะจ้ะ
ออกหลายเที่ยแล้วล่ะพศ
แม่นอยู่จ้ะ
3-4เที่ยแล้ว
แม่นอยู่จ้ะ
ถือกอยู่ที่แรก ออก83ถือกเลขท้องเลขหยัง
มาหลายบ่คะคุณยาย
4-5คนนี่ล่ะ
นี่บอกคุณยายเฮ็ดต้นเงินมานี่บอก
บ่บ้าน
สรุปตัวเลขคุณยายนี่อัน นารุ่นก็คือเลข08กับ81แม่นบ่ยายงวดนี่
จ้ะ
เป็นตัวเลขนี่เนาะค่ะเนาะที่ยังบ่ออกแม่นบ่ ค่ะคุณยายมักตัวใดพิเศษนี่
บ่ทันได้มักตัวใด
บ่
บ่ฝัน
บ่ทันได้ฝันบ่ แต่ว่าคุณยายคิดว่าสองตัวนี้ก็มีลุ้นอยู่บ่ค่ะ
นี่
โอกาสเข้านี่มีแม่นบ่
ก็คิดว่าซั่นล่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยาย ขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อค่ะ
คุณยายที่เพิ่นฝันน่ะเพิ่นได้ตัวใด
เจ้าได้ 608
สำหรับตัวเลขนะคะตัวเลขของคุณยายนะคะ
ฮะ อีหยังเกาะ
คุณยายมาแต่
608 มาแต่ไส
กุดจับนะคะ
พระเจ้าฝัน
พระเจ้าฝัน ผู้ใดฝันยาย
ขังหาได้ขังหา หมู่บ้านนี่ไปบ้านพระเจ้า เจ้าเลยบอก
พระเจ้าอยู่บ้านใดคุณยาย
ขังหา
ค่ะ
ยุคขังหา
ถามหาโอ้พระเจ้าฝันได้608พระเจ้าเคยถือบอกคุณยาย
เจ้าถือทุกงวด
อ๋อคุณยายก็นั่งตามตัวเลขเขาอยู่แม่นบ่ โอ้ถูกทุกงวด
ถูกทุกงวด
แต่ว่าเขาฝันได้แล้ว608ติ
จ้า
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
เอา 608
ผมไม่ทันชาวบ้าน
608
เลขตรงกันนี้แล้วนะคะ ตรงกันกับเลขธูปบ้านแม่ถา
งวด คือทุกงวดที่เคยฝันมาแม่นบ่คุณยาย
วางกันละเขาว่า
ตัวเดียวกันเลย เห็นปะตัวเดียวกันเลยเนาะ
เอาคือสิถือกันกับเลข
ค่ะ
ครับเลขทูปบ้านเมธา
คือ
อืม
ตัวเลขคือกันกับแม่ถาแท้608ไหมคุณแม่รู้จักอันคุณยายรู้จักแม่ถาบ่
ขาใส่
บ่ฮู้จักดอกเราอยู่คนละบ้าน
ขาวอนน่ะ
บ่รู้ค่ะ อัน
ขา
เราอยู่
แม่ถา
บันเพียน่ะ
เราอยู่บ้านไหนบุเนี่ย
ท้าบ้านน้องบัวบานแม่
บ้าน
เออ
บ้านนี่นะเพิ่นบอกจากตัว
บัวบาน
มาน้ำกัน
ฮะ
กับคนซื้อถา
ถามานำกันก็มีอีก
อ๋อการที่ว่าคุณอันนี้บ่ที่ว่าฝันหัน
พามานำกันกับนี้
608 เดียวกัน
อ๋อที่ว่าลูกสาวเราฝันนะแม่
อืม ค่ะเอาตรงกันถูกกันแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม
เป็นตัวเลขตรงกันถูกกันเนาะแล้วก็ตัวเลขคุณแม่ได้มานี่ 08
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้อง
นี่แม่นบ่ตัวเลข
81แต่ว่าเลขฝันนี่คือจะเป็น 608
ไปสุขุสุขคนเด้ อสวัสดี FC ของพอเฮฮานะครับฝากช่องให้ลุงเลี้ยงนั่นเลยนะครับเด้อช่องน้อยๆเนี่ย
ก็เลยคิดว่าเอาตัวนี้แหละ ลองพิจารณาเบิ่ง
ขอแขนก้นแขน
ค่ะ
เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะ
แอวไปน้ำนะครับ เอาซ้อนนะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าคุณยายจ้าคุณยายมาแต่กุดจับนะคะ
โอ้ยสุดยอดเลย
นี่เด้อค่ะตัวเลขของเพิ่นนะคะ
คุณแม่ชื่ออหยัง
คือปุน
แม่ปุ่น
แม่ปุนมาแต่กุดจับ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขของคุณแม่ปุ่น เป็นมามาตะกุดจับ เพิ่นว่าเพิ่นได้เลขก็คือเลข08เนาะ
ค่ะ
08 4664ก็มักอยู่เพิ่นว่ามันอั้น
แมนค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่า
เขาเจ้าฝันเอา
เลขอิหยังก็เพิ่นว่างวดที่แล้วมันออก83นั่นแต่ว่าบัดนี้อาจจะออกอายุเพิ่นก็เป็นไปได้เพิ่นว่า
อายุ ค่ะ
81ปี วันนี้เพิ่นตามเลขที่อันเข้าเจ้าฝันเพิ่นว่าเขามาคุงวดงวดนี้เพิ่นให้608
ค่ะ
ค่ะ เอาท่านผู้ชม ลองพิจารณาเบิ่งเด้อเป็นตัวเลขแนวทางนะคะ
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเอานะคะ
เป็นตัวเลขแนวทาง
เอาเพลงมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ของแม่ปุณนะคะ
เอาขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพิ่
นะขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
นมีเสียงเพลงมานะคะ สวัสดีค่ะ